ตำนานคุณแม่บุญเรือน แม่บุญเรือน กลิ่นผกา เกิดวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ท่านได้กำเนิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เป็นบุตรของนายยิ้มและนางสวน เกิดที่จังหวัดพระนคร และย้ายไปอยู่จังหวัดธนบุรี ในละแวกบ้าน แม่บุญเรือน เป็นที่รักของบิดามารดา ท่านได้รับการศึกษาให้พออ่านออกเขียนได้ และได้รับการฝึกสอนจากบิดามารดา ให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถในการเย็บจักตัดเสื้อผ้า เมื่ออายุราวๆ สิบห้า ปี ท่านได้รับการฝึกสอนให้รู้จักการนวดจนในที่สุดท่านได้รับข้อวิชาจากปู่ของท่าน คืออาจารย์กลิ่น ซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นหมอนวดผู้มีชื่อเสียง ต่อมาท่านได้รู้จักกับหลวงตาพริ้ง ซึ่งเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดบางปะกอก ด้วยความคุ้นเคยกับหลวงตาพริ้ง ท่านได้นำอาหารไปถวายอยู่บ่อยๆ ทำให้ท่านได้รับการอบรมสั่งสอนให้รู้จักธรรมะและคุณธรรมในการดำเนินชีวิต หลวงตาพริ้งจึงเป็นพระภิกษุที่แม่บุญเรือนมีความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ต่อมาได้สมรสกับสิบตำรวจโท จ้อยตรงบุญเติม ซึ่งขณะนั้นเป็นตำรวจนครบาลสัมพันธวงศ์ แม่บุญเรือนได้ประกอบอาชีพตัดเย็บผ้า เป็นการช่วยสามีอีกแรงหนึ่งและรับรักษาโรค โดยเป็นหมอนวดเพื่อรักษาโรคนั้น ท่านทำเป็นการกุศลไม่มีสินจ้าง และยังเป็นหมอตำแยด้วย ทำให้ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากในขณะนั้น ผู้เป็นสามีได้ลาอุปสมบทที่วัดสัมพันธวงศ์ ทำให้แม่บุญเรือนมีความใกล้ชิดและผูกพันในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่อสามีสึกออกมาแล้ว แม่บุญเรือนก็ได้ลาสามีบวชเป็นชีและอยู่ ปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์ ได้ภาคเพียรพยายามฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ได้อยู่ปฏิบัติที่ศาลาวัดสัมพันธวงศ์จนเกิดความเข้าใจและปลอดโปร่งในธรรมะ เมื่อสามีถึงแก่กำลง แม่บุญเรือนก็ได้ครองความเป็นโสด ท่านใช้เวลาในการบำเพ็ญบุญถือศีล สวดมนต์ ฟังธรรมหัดวิปัสสนากรรมฐาน ทำใจให้สงบ ฝึกใจให้แข็งกล้า มองเห็นธรรมอันวิเศษของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งผลให้เป็นที่ทราบในหมู่ผู้ร่วมวิปัสสนาด้วยกัน ว่าคุณแม่บุญเรือนได้สำเร็จแล้วอย่างแท้จริง คือสำเร็จในจตุตถฌาน หรือฌานสี่ แม่ชีบุญเรือนมีความเชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถจะเข้าวิปัสสนาเมื่อใดก็ได้ ทั้งอาจเข้าวิปัสสนาโดยลืมตาก็ได้ โดยเร็วพลันด้วยเหตุนี้ ทางด้านอรูปฌานก็เชื่อว่าท่านสันทัดและบรรลุโดยลักษณะเดียวกัน ด้วยความสำเร็จในจตุตถฌานนั่นเอง เป็นเหตุให้แม่ชีบุญเรือน เป็นนักเสียสละชั้นยอด มีอารมณ์วางเฉย เป็นอุเบกขา สละความโลภ ความอยากได้ในทรัพย์สินต่างๆ อย่างสิ้นเชิง คนที่จะไปหาท่าน จงไปหาด้วยการเป็นผู้รับ ส่วนท่านเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้บริการ ท่านไม่ต้องการสิ่งใดของใคร แม้แต่ดอกไม้ ธูปเทียน ทรัพย์สินเงินทองใดๆ ทั้งสิ้น แม่บุญเรือนได้ละสังขารเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านได้ทิ้งเรื่องราว และตำนานที่เต็มไปด้วยความศรัทธา และการเสียสละที่เป็นตัวอย่างให้แก่คนรุ่นหลัง เพื่อนๆเชื่อ หรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณครับ